สำหรับประเด็นนี้ ก็คือว่า ในระบบเทพทั้งหมด คือเขาป้องกันไม่ให้ ขอเทพสเปสปะ อย่างเช่นบางคนนับถือพระแม่กวนอิม ก็ไป เรียกว่าไม่นับถือ บางคน ก็ ไป เรียกว่า นับถือเทพองค์นู้น แล้วก็มา ไม่นับถือเทพองค์นี้ สร้างความวุ่นวายให้กับระบบจักรวาลอย่างมาก พี่เข้ามาเนี่ย เพื่อที่จะแก้ไขตรงนี้ ก็เลยขอพี่ได้คนเดียว คือขอเข้าไปเลยทำไม่ได้ก็คือแปลว่าพี่มันไม่ไหว ก็ไม่ต้องขอจบ ก็แปลว่าพี่ ไม่มีทางแก้ไขแล้ว ต่อให้ไปขอเทพองค์องค์อื่นก็ไม่มีความหมาย เพราะว่า พี่กำลังสูงสุด ในจักรวาลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกอย่างก็มีเหตุมีผล แล้วก็มนุษย์เนี่ยชอบคิดไปเองว่าพี่เนี่ย <coughs> ทำทำทำตัวเด่น แต่จริงๆไม่ใช่พี่น้อง มันเป็นหน้าที่ของพี่ จริงๆทำคนเดียวทุกอย่าง ตั้งแต่ เรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบ ทำมาเถอะทุกอย่างเป็นหน้าที่ของพี่หมด อย่าง ราคาน้ำมันแพง ก็ไม่พ้นพี่ต้องเข้าไปแก้ไข ในความเป็นเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ไม่ต้องมีคนมาขอ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว พอเป็นแบบนี้เสร็จ คนก็คิดไปเองว่า โอ้โห พี่ผูกขาด จริงๆไม่ใช่ แค่มีเทพองค์อื่นมาขอมาทำระหว่างพี่ด้วยก็ดี จะได้เรียกว่าเบาแรงพี่ไปอีก แต่ว่า ความต้องการความมีระเบียบวินัย ในทางจักรวาล ก็เลยขอพี่ได้คนเดียว ดังตอนที่พี่เล่าไว้เมื่อกี้นี้ เมื่อเขา ทำผิดขั้นตอน และพี่บอกไปล่วงหน้าแล้วว่าให้ขอพี่คนเดียว ผลก็เกิดเกิดเป็นอย่างที่พี่เล่าให้ฟังนี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้ สงสัยสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวก็จะเล่าไป เล็กน้อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อพี่เข้ามาทำหน้าที่นี้ ก็ ทุกอย่างในจักรวาลตั้งแต่ สากกระเบือยันเรือรบทำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ อย่างล่าสุดเนี่ย ก็เป็นปัญหาราคาน้ำมัน ที่แพงขึ้น คือมนุษย์จะแก้ปัญหาอย่างไรก็ช่าง พี่แก้ปัญหาแบบพี่ แล้วก็ต้องดูอีกว่า ได้ผลอย่างไร เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องดูติดตามข่าว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เหมือนกับพระพุทธองค์ท่านที่นั่งดูในสมาธิแล้ว อย่างที่พี่เคยบอก เพราะมันมีข่าว มีอะไรมาช่วยเยอะ พี่ก็เลย พอดูข่าวเสร็จจะเป็นประเด็นก็มาบรรจุเป็นงานทำงานไปกับผู้ร่วมงานของพี่ งานก็เลยไม่เสร็จง่ายๆ เพราะว่า งานพี่ มันเป็นปลายเปิดบานไปเรื่อยๆ พอ ทำงานเสร็จแล้ว อันนี้เหลือเหลือน้อยแล้ว จะมีงานใหม่เข้ามาอีก อย่างงานโควิดเนี่ย พี่ก็ แก้ปัญหาแล้ว แต่ว่า ก็ยังไม่สำเร็จ เพราะว่า บางคน ก็เรียกว่าจะให้เป็น เอ่อโรคประจำถิ่นในประเทศไทย บางคนก็บอกว่า ยังไม่ถึงเวลาอะไรแบบเนี้ย พี่ก็ต้องดูข่าวทุกวัน ว่าช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ก็มี สายพันธุ์โอมิครอนมา ก็เป็นแบบนี้พี่น้อง คือ ไม่ต้องถามเลยพี่น้อง ทุกงานร้อยเปอร์เซ็นต์งานพี่ทั้งนั้น ทำคำทำคนเดียว เพื่อความที่จะได้มีความเป็นระเบียบวินัยในจักรวาล และป้องกันมนุษย์ทะเลาะกันเอง ในการที่มนุษย์คนนู้น อันเนี้ยคือเหตุผลที่สำคัญ ทำให้พี่ ต้องมาทำหน้าที่ ก็ วิดีโอชุดนี้ก็อาจจะอาจได้ไม่ค่อยดีเท่าเท่าไหร่ เพราะว่า มันมีเตือนสัญญาณขัดข้องอยู่บ่อย บางทีพี่ก็ มองไม่เห็น เพราะว่าไม่ได้จ้องหน้าจออยู่ตลอด เอาละพี่น้อง วันนี้พี่ก็ขอบรรยาย